เรียกว่าแฟนๆ ก็กำลังจะยินดีกันเลยนะคะ แต่ว่าต้องเบรกเอาไว้ก่อน เพราะว่าการที่เห็นสาวอุงเอิงเนี่ยเขาลงคลิปไปเลือกชุดแต่งงาน ก็เพื่อว่าจะมาใส่ในงานแฟนมีตติ้งวันเกิดของเจ้าตัวที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็คือหลายคนนะคะก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจะใส่ชุดไหนก็สวยทุกชุดเลยล่ะค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นความฝันของอุงเอิงในการจะจัดงานแฟนมีตติ้งในธีมแต่งงานนะคะ โดยเธอก็ยังพูดเปิดใจถึงเรื่องนี้บอกว่าถ้าเรามีความฝันก็ลงมือทำเลย เหมือนอย่างที่ตัวของเธอนะคะ จัดงานแฟนมีตนี้ก็เพื่อจะเป็นของขวัญให้กับตัวเอง เลยลงมือทำโดยอุงเอิงนะคะ ก็ยังเปิดใจต่อว่าก็แอบกลัวเสียงของชาวเน็ตอยู่เหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแหละชีวิตของเราแค่ได้อยู่กับคนที่เรารักทำสิ่งที่เราฝันโดยไม่เดือดร้อนใคร แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการเติบโตแล้ว โดยหลังจากที่อุงเอิงนะคะ ลงคลิปไปสไปร์ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์เลยละค่ะ เชิงแซวๆนะคะว่าจะแต่งกับใครหรอ จนแฟนๆเนี่ยก็แห่เข้ามาแซวว่ารีบๆแต่งนะ บางคนก็เชียร์เลยว่าไปขอสิคะท่านเอสโดยหลังจากนั้นนะคะก็มีภาพบรรยากาศค่ะภายในงานออกมาให้เราเนี่ยได้เห็นกัน เรียกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นสุดๆนะคะ เพราะว่าสาวอุงเอิงก็อยู่ท่ามกลางแฟนคลับ แล้วก็คนที่รักอย่างมากมายเลยทีเดียว งานนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีคอมเมนต์ในด้านลบหรือว่าเชิงดราม่าอยู่เหมือนกันเนี่ย อย่างเช่นที่เพจเจ๊มอย108ค่ะ เขาได้โพสต์เอาไว้ว่าเมื่ออุงเอิงเนี่ยจัดงานวันเกิดงานแฟนมีตติ้งในธีมเจ้าสาวงานแต่ง ก็คือมีคนเข้ามาคอมเมนต์เชิงดราม่าว่าแค่งานวันเกิดต้องจัดใหญ่ขนาดนี้เลยหรอ ไม่อายหรอเป็นผู้หญิงแต่อยากแต่งเวอร์ บางก็บอกว่าดูหิวงานแต่ง ซึ่งทางเพจเขาก็บอกนะคะว่าระดับยูทูบเบอร์จะจัดทั้งทีก็ต้องธีมแบบแปลกใหม่ ไม่ซ้ำใครสินะพวกแกเนี่ยคิดเยอะกันไปเองขณะที่ทางด้านของชาวเน็ตหลายๆคนนะคะ รวมถึงแฟนคลับของสาวอุงเอิงเองเนี่ยก็ออกมาเรียกว่าคอมเมนต์ปกป้องกันอย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ อย่างบางคนนะคะบอกว่าไปเดือดร้อนอะไรกับเขา งานก็งานวันเกิด เงินก็เงินเขาสไปร์ก็แฟนเขาค่ะ แล้วคนในงานก็เป็นเพื่อนของเขา ไม่เห็นมีใครเดือดร้อนกับงานนี้เลย งงเหมือนกันนะคะ จัดงานวันเกิดตัวเองดันไปหนักหัวคนอื่นและอีกหลายๆคนค่ะก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ อย่างเช่นที่บอกว่าคำเดียวเลยนะ เรื่องของเขาเงินเขาไม่ต้องเดือดร้อนแทนเขาค่ะ เงินเขาจะจัด 7 วันยังได้เลย อุงเอิงเนี่ยเป็นสนามอารมณ์อีกแล้วหรอ หรืออย่างบางคนนะคะก็มองว่านี่ก็ไม่ใช่แฟนคลับของเขาเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องของเขาอยู่ดีแหละค่ะและนี่ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นบางส่วนนะคะ จากบรรดาชาวเน็ตและก็แฟนคลับ ที่เรียกว่าออกมาปกป้องสาวอุงเอิงในทันทีค่ะ หลังจากที่มีคอมเมนต์ดราม่านะคะ จากบรรดาชาวเน็ตถึงเรื่องนี้ และหลายคนก็มองนะคะว่าไม่ควรมองเธอเนี่ยเป็นสนามอารมณ์ หยุดทำแบบนั้นกันได้แล้วล่ะค่ะ คนมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นงานวันเกิดของเธอด้วยเนี่ยก็ควรจะอวยพร และขอให้เธอมีความสุขมากกว่านะคะ